หก วิธีที่กลุ่มอาชญากรในละตินอเมริกาใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการก่ออาชญากรรม รู้หรือไม่คะว่ากลุ่มอาชญากรในละตินอเมริกากำลังใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการก่ออาชญากรรม โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะทางเทคนิคขั้นสูง อาชญากรรมที่เป็นกลุ่มคนไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนท้องถนนอีกต่อไป พวกเขายังนอนนิ่งอยู่ในบ้านของพวกเราทุกคืน เพียงแค่คลิกเดียว พวกมันซ่อนตัวอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา คอยสะกดรอยตามเราบนโซเชียลมีเดีย แอปหาคู่ และแม้แต่ WhatsApp หากอินเทอร์เน็ตช่วยให้ผู้ก่ออาชญากรรมสามารถดำเนินการข้ามพรมแดนได้อย่างราบรื่น และเข้าถึงตลาดของเหยื่อได้ทุกที่ทุกเวลา ปัญญาประดิษฐ์จะช่วยให้พวกเขาทำสิ่งนี้ได้ในระดับที่มหาศาล ผู้เชี่ยวชาญองค์กรตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศ อธิบายว่าแผนการฉ้อโกงทั่วโลกมีความเป็นมืออาชีพและซับซ้อนมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางเทคนิคขั้นสูง และมีต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำค่ะ เทคโนโลยีอาจจะเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของอาชญากรรมระหว่างประเทศ ในละตินอเมริกาเช่นเดียวกับกลุ่มอาชญากรอื่นๆทั่วโลก อาชญากรขยายขอบเขตการก่ออาชญากรรมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องมาจากเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งไม่ต้องใช้การฝึกอบรมหลายปีอีกต่อไป และมีราคาถูกกว่าที่เคย นอกจากนี้พวกเขามีทรัพยากรที่จะลงทุน พวกเขาตรวจสอบจุดอ่อนของความร่วมมือระหว่างประเทศ และพวกเขาดำเนินกิจกรรมในพื้นที่เหล่านั้น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเห็นด้วยว่าในอดีตละตินอเมริกาพบเห็นกิจกรรมอาชญากรรมทางไซเบอร์มากมาย โดยเฉพาะในบราซิล เหยื่อของการหลอกลวงมีหลากหลายกลุ่ม แต่กลุ่มคนบางกลุ่มดูเหมือนจะมีความเสี่ยงเป็นพิเศษ โดยเหยื่อมักจะเป็นผู้ที่ต้องการความรัก หรือต้องการหางานทำ มีผู้สูงอายุ และผู้ที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีที่น้อยนิด อาชญากรมุ่งเป้าไปที่ประชาชนทั่วไปค่ะ สถาบันการเงิน ธุรกิจเอกชน และโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของรัฐและต่อไปนี้เป็น หก วิธีที่อาชญากรใช้ประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์เพื่อยกระดับการโจมตีค่ะ หนึ่ง การสรรหาและปลูกฝังลัทธิหัวรุนแรงให้กับเด็ก อาชญากรใช้อัลกอริทึมในการระบุและรับสมัครสมาชิกใหม่ให้กับองค์กร มักเกิดขึ้นบ่อยในละตินอเมริกา ที่เด็กจำนวนมากถูกกลุ่มอาชญากรเกณฑ์ไป เด็กและวัยรุ่นเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นเด็กและวัยรุ่นที่เปราะบาง ซึ่งขาดผู้ใหญ่ที่จะดูแลและปกป้องพวกเขา พวกเขาคือผู้เยาว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีครอบครัวหรือรัฐอยู่ และไม่มีการสนับสนุนจากชุมชน เนื่องมาจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่วิกฤต พวกอาชญากรได้สร้างวิดีโอที่แสดงให้เห็นวัยรุ่นที่ดูเหมือนกับพวกเขาอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบห้า ปี จัดการเงินใช้โทรศัพท์มือถือระดับไฮเอนด์เป็นเจ้าของเสื้อผ้า และแม้กระทั่งมีบ้านหรือรถยนต์ นั่นเป็นวิธีที่พวกเขาใช้หลอกล่อเด็กๆ ด้วยคำสัญญาอันเป็นเท็จว่าชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ ในกรณีนี้นะคะโซเชียลมีเดียก็มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นจริงที่บิดเบียน สอง การเพิ่มประสิทธิภาพเส้นทางการค้าผิดกฎหมาย การใช้ เอ ไอ ในการบริการจราจรเช่น Waze และ Google Maps ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในละตินอเมริกา เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดในเมือง ช่วยให้ผู้ก่ออาชญากรรมสามารถปรับปรุงเส้นทางการค้ายาเสพติด อาวุธ และแม้แต่การค้ามนุษย์ได้ การวิเคราะห์ข้อมูลช่วยให้องค์กรอาชญากรเหล่านี้นะคะ ระบุเส้นทางที่ได้รับการตรวจสอบน้อยกว่า หรือเส้นทางที่หน่วยงานระดับชาติในแต่ละประเทศขาดการกำกับดูแลได้ง่ายขึ้น ผู้ใช้แอปที่ทำงานร่วมกันอย่างเช่น Uber หรือ Waze จะแจ้งเตือนผู้ขับขี่คนอื่นๆ เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาพบเจอบนท้องถนน หากมีจุดตรวจของตำรวจ อุบัติเหตุ หรือมีกล้องจับความเร็วหรือเรดาร์ตั้งอยู่ ข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกวิเคราะห์แบบเรียลไทม์และช่วยให้ผู้ก่ออาชญากรรมหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีตำรวจประจำการมากที่สุด สาม วิศวกรรมสังคมขนาดใหญ่เครื่องมือ เอ ไอ ช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากข้อมูลปริมาณมากได้อย่างรวดเร็ว เมื่อนำไปใช้กับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ เครื่องมือเหล่านี้นะคะสามารถดึงดูดข้อมูลส่วนตัวออกมาได้ภายในไม่กี่วินาที ส่งผลให้การสื่อสารเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติ ปรับแต่งได้อย่างเต็มที่ และน่าสนใจอย่างยิ่ง ตัวอย่างเช่นการเข้าบัญชี Twitter ของทีมฟุตบอล และดูว่ามีผู้ติดตามทีมใดบ้างนั้นเป็นเรื่องง่าย จากนั้นผู้ก่ออาชญากรรมสามารถสร้างข้อความเพื่อติดต่อกับเหยื่อได้ ในการหลอกลวงประเภทนี้ ผู้ก่ออาชญากรรมจะพยายามสร้างความไว้วางใจจากเหยื่อ และค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ฟิชชิง เช่นอีเมลที่มีโค้ดที่เป็นอันตราย การหลอกลวงเพื่อสร้างความโรแมนติก และการแข่งขันการประกวดปลอมๆจัดอยู่ในประเภทนี้ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า รูปแบบการฉ้อโกงคลาสสิกเหล่านี้ได้พัฒนาไปสู่อีกระดับแล้ว เครื่องมือ เอ ไอ ช่วยให้คุณสร้างภาพถ่ายที่สมจริง เขียนภาษาต่างประเทศได้อย่างเป็นธรรมชาติ หรือส่งอีเมลจำนวนมาก โดยอัตโนมัติด้วยโปรแกรมฟรีบางตัวค่ะ การประเมินของ Interpol เนี่ยพบว่ากลุ่ม ซี เจ เอ็น จี ของเม็กซิโก และกลุ่ม PCC ของบราซิล รวมถึงกลุ่ม ซี วี มีส่วนร่วมในการฉ้อโกงประเภทนี้ด้วย อุปกรณ์ที่เป็นอันตรายยังพบได้ทั่วไปในละตินอเมริกา เช่น การเสียบแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์สาธารณะ หรือตู้ เอ ที เอ็ม ในลักษณะที่สามารถสอดส่องข้อมูลของผู้ใช้ได้ หน่วยข่าวกรองของสหรัฐนะคะ พบว่าการหลอกลวงการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล และสินทรัพย์ดิจิทัล เพิ่มขึ้นอย่างมาก การหลอกลวงเหล่านี้มักมุ่งเป้าไปที่เหยื่อที่ใช้โซเชียลมีเดีย การหาคู่ทางออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มเครือข่ายมืออาชีพ สี่ การสร้างมัลแวร์ และการแสวงประโยชน์จากช่องโหว่โดยอัตโนมัติ อาชญากรเนี่ยยังใช้พลังของปัญญาประดิษฐ์ เพื่อใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ที่เรียกว่า Zero Day ซึ่งหมายถึงช่องโหว่ในโปรแกรมที่เพิ่งเปิดตัว ซึ่งไม่มี patch และเพิ่งเผยแพร่ไปในไม่นานนี้เราพบว่าแฮกเกอร์นะคะสร้างหรือใช้ประโยชน์จากช่องโหว่แบบ Zero Day ได้รวดเร็วขึ้นอย่างก้าวกระโดด ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ต้องใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ หรือแม้แต่ หนึ่ง เดือน ในการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ประเภทนี้ ปัจจุบันนี้ด้วยปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเราจะเห็นความพยายามในการแสวงหาประโยชน์จากช่องโหว่ดังกล่าว เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ปัญญาประดิษฐ์จะสร้างโค้ดเฉพาะขึ้นมา เพื่อแสวงหาประโยชน์จากช่องโหว่ดังกล่าว เอ ไอ ยังช่วยสร้างรหัสไวรัสคอมพิวเตอร์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอีกด้วย ห้า ตลาดของตนเองสำหรับเครื่องมือในการก่ออาชญากรรม ในเวลาเดียวกันนะคะ อาชญากรก็เลียนแบบสิ่งที่พวกเขาเห็นในตลาดที่ถูกกฎหมาย ซึ่งบน Deep Web เนี่ยคุณก็จะพบข้อเสนอซอฟต์แวร์ในรูปแบบบริการ ที่มีรูปแบบการสมัครสมาชิกที่ให้ผู้ทำผิดกฎหมาย เข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่าย ตั้งแต่การโทรด้วยวิดีโอ ไปจนถึงเครื่องมือการจัดการโครงการแบบบริการลูกค้า อาชญากรทางไซเบอร์เนี่ยมีบริการอาชญากรรมของตัวเอง โดยพวกเขาสามารถซื้อเครื่องมือและความรู้ที่สามารถเข้าถึงได้ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในการก่ออาชญากรรม สิ่งนี้นะคะดึงดูดอาชญากรให้เข้ามาสู่ตลาดอาชญากรรมทางไซเบอร์มากขึ้น โดยลดต้นทุนและระดับทักษะที่จำเป็นในการเป็นนักหลอกลวงออนไลน์ ที่มีประสิทธิภาพและดำเนินการโจมตีด้วยแรนซัมแวร์ ในช่องทางเทเลแกรมที่พวกเขาใช้โดยเฉพาะกลุ่มที่แฮ็กองค์กรต่างๆทั่วโลก พบโฆษณาหลายรายการที่ต้องการอาชญากรไซเบอร์ ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างลึกซึ้ง ในด้านการเรียนรู้ของเครื่องจักรปัญญาประดิษฐ์และที่เกี่ยวข้อง พวกเขาทำกำไรได้ดีมากค่ะ พวกเขาจึงขยายโครงการพื้นฐานของตนเองอย่างออกไปมากขึ้น หก Deepfakes และการขโมยข้อมูลส่วนตัว Deepfake นะคะก็คือวิดีโอรูปภาพหรือไฟล์เสียงที่ถูกปรับแต่งด้วยซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์ เพื่อให้ดูเหมือนจริง และน่าเชื่อถือ ผู้ก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยอาจจะใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อขู่กรรโชก กระทำการฉ้อโกง หรือบิดเบียนข้อมูล ซึ่ง เอ ไอ ช่วยให้สามารถสร้างข้อความที่มีรูปแบบของคนที่คุ้นเคยในสถานการณ์ที่ไม่จริง หรือโคลนเสียงของใครบางคนหลังจากที่ได้ยินเป็นเวลา ห้า หรือ สิบ วินาที ในระหว่างการสนทนาทางโทรศัพท์ได้ นี่เป็นการโจมตีที่ซับซ้อนมากขึ้น ไม่ได้อัตโนมัติเท่า แต่มีประสิทธิภาพมาก ซึ่งทำให้อาชญากรยังไม่จำเป็นต้องลักพาตัวใครไปเรียกค่าไถ่อีกต่อไป เพียงแค่โทรหาสมาชิกในครอบครัว ก็สามารถเรียกเงินค่าไถ่ได้โดยตรง คาร์ลอสโซล่า ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ประจำละตินอเมริกากล่าวว่า อาชญากรชาวเปรูก็ใช้กลวิธีนี้ และแพร่กระจายไปทั่วโลก แต่เทคโนโลยีได้ก้าวไปไกลกว่านั้นค่ะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบสี่ พนักงานของบริษัทข้ามชาติแห่งหนึ่งเนี่ยได้มอบเงิน ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ให้กับนักต้มตุ๋นที่ใช้เทคโนโลยี Deepfake เพื่อปลอมตัวเป็น ซี เอฟ โอ ระหว่างการประชุมทางวิดีโอ ตามรายงานของตำรวจฮ่องกง พนักงานสงสัยว่าเป็นอีเมล phishing เพราะได้ระบุถึงความจำเป็นในการทำธุรกรรมแบบลับๆ อย่างไรก็ตามค่ะ เธอได้ทิ้งความสงสัยเริ่มแรกของเธอไป หลังจากเข้าร่วมการโทรวิดีโอ เพราะคนอื่นๆที่เข้าร่วมนั้นมีหน้าตาและเสียงเหมือนกับเพื่อนร่วมงานของเธอทุกประการ เนื่องจากการทำ Deepfake เนี่ยไม่ได้เพียงแค่เลียนแบบเสียงของผู้อื่นเท่านั้นค่ะ แต่ยังสามารถสร้างภาพและวิดีโอที่สมจริงมากขึ้นอีกด้วย จึงมีรายงานว่ากลุ่มอาชญากรเนี่ยกำลังใช้ภาพปลอม เพื่อหลอกลวงครอบครัวของผู้อพยพที่สูญหายไป ตามแนวชายแดนสหรัฐเม็กซิโก กลุ่มดังกล่าวเนี่ยสร้างเว็บไซต์โดยแอบอ้างตัวเป็นองค์กรที่ช่วยค้นหาผู้สูญหาย จากนั้นจึงขอให้ครอบครัวของผู้สูญหายเนี่ยส่งรูปถ่ายมา เพื่อระบุตัวตนของพวกเขา นั่นเป็นเวลาที่กลุ่มต่างๆเนี่ยใช้ภาพถ่ายเหล่านี้ที่ญาติพี่น้องส่งมา เพื่อสร้างภาพหรือวิดีโอปลอมที่น่าเชื่อถือของบุคคลที่สูญหาย โดยอ้างว่าพวกเขาถูกลักพาตัว และครอบครัวก็ต้องจ่ายค่าไถ่ค่ะ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มอาชญากรเนี่ยได้นำ เอ ไอ มาใช้กับกลลวงทางการเงินที่มีอยู่แล้วอย่างไร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและขอบเขตของกลลวงเหล่านั้น และมีวิธีใดที่สามารถป้องกันตัวเองได้บ้าง ผู้เชี่ยวชาญนะคะเห็นด้วยว่าการปรับปรุงการตระหนักรู้ของประชาชนเกี่ยวกับโครงการเหล่านี้ และจัดให้มีตัวเลือกการรายงานที่เข้าถึงได้ง่าย อาจช่วยลดการตกเป็นเหยื่อได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ พวกเขากล่าวว่าสิ่งสำคัญคือเหยื่อต้องกล้าพูดออกมาและกล้าบอกเล่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขา บางครั้งพวกเขาเลือกที่จะนิ่งเงียบ เพราะรู้สึกละอาย แต่ใครๆก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงนี้ได้ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรโทษบุคคลเพียงคนเดียว หน่วยงานของรัฐบาลกลางที่ทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมโทรคมนาคม บริษัทโซเชียลมีเดีย และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต สามารถพยายามจำกัดความสามารถในการติดต่อสื่อสารกับเหยื่อของผู้ฉ้อโกงได้ ความเสี่ยงจากการฉ้อโกงนะคะ สามารถลดลงได้ โดยการตรวจยืนยันลูกค้าที่เข้มงวดยิ่งขึ้น การรับรองความถูกต้องที่ได้รับการปรับปรุง การตรวจจับและรายงานกิจกรรมที่น่าสงสัยที่ดีขึ้น การจัดเก็บบันทึกที่ดีขึ้น และแบ่งปันข้อมูลที่ดีขึ้นในทุกภาคส่วน เพื่อระบุและต่อสู้กับการฉ้อโกงค่ะ กระทรวงยุติธรรมของอาร์เจนตินายังให้แนวปฏิบัติเกี่ยวกับวิธีที่เราสามารถป้องกันตนเอง จากการจัดการทางสังคมว่า อย่าแบ่งปันข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้าทางโทรศัพท์ อีเมล หรือบนโซเชียลมีเดีย ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวบนโซเชียลมีเดีย เพื่อไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวของคุณถูกเปิดเผย รับทราบและเรียนรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามประเภทเหล่านี้ ใช้รหัสผ่านที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นค่ะ ตั้งค่าการตรวจสอบปัจจัยสองชั้น เพื่อคอยระวังการเข้าถึงบัญชีของคุณโดยไม่ได้รับอนุญาต ระวังเมื่อมีใครมาขอข้อมูลส่วนตัวของคุณ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยแผนการฉ้อโกงข้ามชาติมีองค์ประกอบสี่ประการได้แก่ บุคคลที่ดำเนินการฉ้อโกง ช่องทางที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเหยื่อที่อาจจะเกิดขึ้น เหยื่อของการฉ้อโกงเอง และกลไกทางการเงินที่ใช้ในการรับและการฟอกเงินจากแผนการฉ้อโกงเหล่านี้ ข้อเสนอแนะก็คือควรพิจารณาส่วนประกอบทั้งสี่นี้ เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่ครอบคลุมค่ะ เราต้องเข้าใจว่ามีคนไม่ดีอยู่ในโลก และผู้คนที่เคยอยู่บนท้องถนนตอนนี้ ก็ออนไลน์อยู่ทุกที่เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือ หก วิธีที่กลุ่มอาชญากรในละตินอเมริกา ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการก่ออาชญากรรมนั่นเองค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้างคะ มาแสดงความคิดเห็นกันได้ และหากใครนะคะ ชื่นชอบแนวความรู้แบบนี้ก็สามารถกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ